It's too late. สงสัย director คงไม่มาแล้วล่ะ นี่เด็กหญิงงามสี ในฐานะที่ครูเนี่ย ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้มา train เธอเพื่อไปแข่งขัน EFIC ระดับโอลิมปิก EFIC ก็คือ E-San for International E-San for International Communication เพราะฉะนั้นวันนี้เธอจะต้องจดคำศัพท์ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าคำศัพท์ที่ครูจะสอนต่อไปเนี้ยเป็นคำศัพท์ที่จะออกในข้อสอบ EFIC ด้วยนะคะ เอาล่ะ เริ่มต้นจากสิ่งรอบตัวของเรา เธอรู้ไหมว่าด้านหลังของเราเนี่ยคืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
แม่น้ำด้านหลังของเราเนี่ยเรียกว่า elephant
ทำไมถึงเรียก elephant
สร้าง เธอรู้ไหมว่าต้นอันนี้คืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
นี่คือต้นเธอติด ต้นเธอติดออกเสียง
ต้นเธอติด
แปลว่า ยูคา
Okay. Okay. Yeah.
เด็กหญิงงามเด็กหญิงงามมานี่ เธอรู้ไหมว่าพืชชนิดนี้คืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
นี่คือ one kind of the mushroom ก็คือเป็นเห็ดชนิดหนึ่งนั่นเอง นี่คือ mushroom ตะปู
มัสลูมตะปู
yeah การันตีด้วยคะแนน top เก้าพัน EFIC ของครูเนี่ย บอกได้เลยว่าข้อนี้ออกบ่อยมากนะเด็กหญิงงาม เธอรู้ไหมนี่คือพืชในภาษาอังกฤษที่เรียกว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
นี่คือต้น ouch
เอา
ต้น ouch
ต้นเอาทำไมถึงเรียกเอาคะ
เพราะมันคือต้นอ้อยอ้อยอ้อยจดด้วย เธอรู้ไหมเด็กหญิงงามในหมวดพลังงานเนี่ยคำศัพท์ EFIC ก็ออกเยอะมากๆเลย วัตถุไวไฟนอกจากส่วนเกิบแล้วก็ไม้ลำปอแล้วเนี่ยก็ยังมีนี่แหละ เปียกบักแต้ที่อ่อยไฟติดไวมากเลย เห็นไหมมันมี rubber อย่างย่อยโยดโยดอยู่ เดี๋ยวคุณจะสาธิตให้ดู
นอกจากออยไฟแล้วออยผู้ชายได้บ่คะแม่ครูคะ
และยิ่งไปมาดวงจิตเพ่งเออเสียงตัวเองเป็นตานาย เป็นไงเด็กหญิงงาม ไวไฟดีเหมือนที่ครูบอกไหม เปลือกบักแต้เนี่ยมีประโยชน์หลายอย่าง ใช้เป็นเชื้อเพลิงก็ได้ ในบักแต้เนี่ยเอาไปฮุกับปูนแล้วก็เอามาดาดขาเพื่อนฮุก็คือลักษณะของการเอาไปเสียดสีให้เกิดความร้อน และดาดก็คือการเอาไปจู้กับขาเพื่อนแบบ immediately สุ่มเข้าไปลูก สามารถไล่วัวให้ยุงได้ วันนี้เนี่ยครูว่าจะให้เธอเท่านี้ เพราะว่ากลัวเธอจะจำไม่ได้ ที่ผ่านมาเนี่ยที่ครูสอนไปเธอจำได้บ้างไหม
บ่ค่ะ
ครูสอนไปตั้งเยอะที่เธอจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
บ่ค่ะ
ทำไมเธอไม่รู้จักจำอะไรบ้างเลยอะ
ครูคะบ่ค่ะ
บอยอีหลีอะคือมาบอก
บอกเหรอดิ